ครบเครื่องเรื่องไอที
สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ กับครบเครื่องเรื่อง ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา demo นะครับตัว ระบบนะครับปฏิทินบันทึกวันหยุดของพนักงานนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการบันทึกนะครับ ข้อมูลขาดลามาสายนะครับ ของพนักงาน ของนักเรียนนะครับ แยกตามห้องนะครับ ตามแผนกก็ได้นะครับ ในฟังก์ชันนะครับของตัวระบบนี้นะครับ ที่ นำมาใช้งานนะครับ จะประกอบไปด้วยระบบ CRUD เป็นหลักนะครับ แล้วก็เราสามารถบันทึกกิจกรรมนะครับ ลงตามปฏิทินวันที่นั้นๆได้เลยนะครับ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลนะครับ ตัวระบบนะครับจะทำการ สรุปนะครับ ข้อมูลการลานะครับ ทั้งข้อมูลแบบกราฟนะครับ แบบกราฟนะครับ แล้วก็แบบตารางนะครับ ให้เราได้เห็นกันนะครับ ในการทำงานของระบบนะครับ ก็คือนะครับ เราจะใช้นะครับในส่วนของปฏิทินนะครับ แบบนี้นะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็แยก สีนะครับของแต่ละแผนกให้เห็นได้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะลองบันทึกนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เนาะที่ผมทำคลิปนะครับ สมมุติว่า วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เราจะทำการลา สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเงี้ยนะครับอ่า เราก็สามารถดับเบิลคลิกนะครับในวันที่ สิบเจ็ด แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกถึง สิบแปด แบบนี้ได้เลยนะครับ ผู้ลานะครับ ผมก็ใส่เป็นชื่อผมเลยนะครับ แผนก หมายเหตุเป็นลากิจก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับพอมีการกดบันทึกนะครับ ระบบก็จะ ขึ้นนะครับว่าวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยลาหนึ่งวัน สิบแปด หนึ่งวันนะครับ สีนะครับจะเรียงตาม ที่เรากำหนดไว้นะครับ สีของแผนกนะครับ ก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่า สีไหนเป็นแผนกไหนนะครับจำนวนวันนี้นะครับมีการลากี่วัน ระบบก็จะคำนวณให้หมดเลยนะครับ เมื่อมีการบันทึกเสร็จนะครับ เราก็สามารถมาดูในตัวกราฟนะครับ ตัวกราฟ ตามเดือนนะครับ แล้วก็แยกตามปีนะครับ ถ้าปีไหนอย่างอย่างปีก่อนหน้าปี หกเจ็ด ไม่มีนะครับ ก็จะไม่ขึ้นกราฟนะครับ ถ้าปี หกแปด นะครับ ก็จะขึ้นเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมครับนี่ แผนกไหนบ้างนะครับนี่ ที่ลาไปครับ จากนั้นนะครับก็จะมีนะครับข้อมูล ในการสรุปออกมาเป็นตารางนะครับ ถ้าเราไม่เลือกอะไรนะครับ ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นประเภท อ่า เป็นชื่อนะครับ อ่า เลือกเฉพาะชื่อนะครับ มันก็จะขึ้นเฉพาะชื่อนะครับ มันจะกรองเฉพาะชื่อมาให้เรานะครับ แยกย่อยไปได้อีกนะครับ อ่า แยกแผนก นะครับ สมมติว่าแผนกนะครับ อ่า เราจะเอาทั้งแผนก เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องเลือกชื่อนะครับ ก็จะดึงมาทั้งหมดเลยว่าในแผนกนี้นะครับ มีใครบ้าง สมมติว่าเราจะแยกประเภทการลานะครับ อ่า เอาเฉพาะพักร้อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งสองเนาะ ถ้ามีเฉพาะลากิจนะครับ ก็จะขึ้นมาแค่คนที่มีลากิจนะครับ จะมีการสรุปวันนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใครลาประเภทอะไรบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ จัดการแผนกนะครับ อ่า ตรงนี้เราสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มได้ลบได้นะครับ อ่า พอเราเพิ่มนะครับ มันก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งชื่อผู้ลาแล้วก็แผนกนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาแตะโค้ดนะครับ ส่วนประเภทการลาเนี่ย เรารู้แล้วล่ะว่ามีลาอะไรบ้างนะครับ เราก็ใส่ฟิกไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ทีนี้ลองจัดการแผนกนะครับ ฝ่ายขายสมมุติว่า อาจจะมีการตลาด อ่ะ สมมุตินะครับ การตลาดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไป การตลาดก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ จากนั้นสมมุติว่ามีการเพิ่มนะครับ นะครับ แผนกการตลาดก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ชื่อผู้ลาสมมติว่าตอนนี้มีทดสอบห้า เราจะเพิ่มอีกคนนึงนะครับ เป็นทดสอบ เป็นทดสอบหกนะครับ ทดสอบหก แล้วก็กดบันทึก ทดสอบหกก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ จากนั้นพอมีการเพิ่มนะครับ พอมีการเพิ่ม ทดสอบหกก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ แผนกก็จะโผล่มานะครับ ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมุตินะครับ อ่า อันนี้เรามาดูแล้วว่า น่าจะลาผิดนะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ อ่า ไปแก้ไขนะครับ เอาเฉพาะลาแค่วันที่ สิบเจ็ด วันเดียวนะครับ แล้วก็กดแก้ไขนะครับ ก็จะมี pop up ให้ใส่ password นะครับ แบบนี้ พอ password ถูกนะครับ อ่า เราก็สามารถเปลี่ยนวันนะครับ อ่า เอาเฉพาะวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เปลี่ยนจากลากิจเป็นพักร้อนก็แล้วกันนะครับ กดบันทึก อัปเดตเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเหลือแค่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ รายละเอียดก็ สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด แบบนี้นะครับ กรณีนะครับ ถ้าเราจะลบนะครับ เราสามารถแตะเอาเมาส์ไป ชี้นะครับ เอาไปชี้ตรงกิจกรรม แล้วก็สามารถลบได้เลยนะครับ โดยการแตะตรงปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กดใช่ ระบบก็จะให้กรอก password อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ กดยืนยัน ปุ๊บ ก็จะหายไปนะครับ เช่นกันนะครับอ่าถ้าเราจะลบแผนกนะครับ เราจะลบหรือแก้ไขแผนกอ่าผมจะใส่เป็นการตลาดเลขหนึ่งนะครับ เติมเลขหนึ่งให้เห็นว่า อันนี้มีการแก้ไขนะ การตลาดหนึ่งก็จะ ทำการแก้ไขนะครับ ลองไปดูตรงนี้แผนก นี่ ครับ ก็จะทำการอัปเดตให้เรานะครับ แต่นะครับสมมติว่าเราจะลบทิ้งนะครับอ่าเราก็ลบได้นะครับ ลบตรงนี้ ปุ๊บ อ่าพอการตลาดหนึ่งถูกลบนะครับ ตรงที่เราเลือกตรงนี้ก็จะถูกลบไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ชื่อก็เหมือนกันนะครับ ชื่ออ่าตอนนี้มีทดสอบหกผมอาจจะเปลี่ยนเป็นทดสอบหกหกนะครับ หกหก แล้วก็กดบันทึก จากนั้นนะครับพอเรามาดูที่ชื่อเนี่ยมันก็จะเป็น ทดสอบหกหกโผล่มาตรงนี้ละนะครับ พอมีการเพิ่มแบบนี้นะครับ ตรงหน้าสรุปก็เช่นกันนะครับ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ด้วยนะครับแผนกก็เช่นกันนะครับ นะครับ ตรงนี้มันก็จะถูกดึงมาหมดเลยนะครับ ถ้ามีการลบนะครับ ลบพนักงานทิ้งนะครับอ่าทดสอบหกหก เราก็ลบทิ้ง อพอเราลบทดสอบหกหกออกนะครับ ตรงนี้ ก็จะถูกลบ นะครับ ส่วนข้อมูลสรุปการลาก็จะถูกลบไปเช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลจะพ่วงกันหมดเลยนะครับ อ่า ข้อมูลนี้ไม่มีละนี่เห็นไหมฮะ ก็นะครับ ตัวระบบนี้ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำไปประยุกต์นะครับ ใช้งานนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นระบบเช็คชื่อตรวจสอบการลามาสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ใช้ในการบันทึกกิจกรรมก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับอ่า ใครสนใจนะครับ วัน ที่ สิบเก้า นะครับนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันที่ห้องซูมนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวคอร์สนี้นะครับ ผมจะ ซูมให้นะครับ ในตอนเย็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ใครสนใจสามารถลงเรียนด้วยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ